โยมที่ขึ้นมาใหม่หยิบพานด้านข้างซ้ายมือบนโต๊ะคนละอันครับ นั่งกราบหลวงพ่อก่อนจะโยม เครื่องสักการะหลวงพ่อโยมนะ หยิบได้เลยจ้า
ครับ ปิดทองหลวงพ่ออู่ทอง
โยมที่ขึ้นมาใหม่หยิบพานด้านข้างซ้าย บนโต๊ะคนละอันกราบหลวงพ่อก่อนโยมนะเครื่องสักการะหลวงพ่อนะโยมนะ เครื่องปิดทองหลวงพ่อ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พุทธกรรมฐาน ที่นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แก่ ชนทั้งหลาย
ครับ สักการะ เจ้าไข่
ขออุทิศส่วนบุญนี้ไปให้ ญาติทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เทพเทวาทั้งหลาย คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้าเวรและมาร
เข้ามาก็
ต้องทำอะไรป่ะ ไป
เช่าพาน
ทำ
จ้ะถ้าพานนี้พานละ20 บาทจ้ะเดินได้เลยค่ะ
ทำนี้ก่อน
จ้ะชุดละ20 บาทนะจ๊ะถือไปเลยจ้ะ3 รอบ
มาถึงก็
ไปหรือญาติไปกับพ่อไปกับพ่อไปกับพ่อ
มาหรือยัง
ท่านทุกคนเถิ
ว่า วันนี้สาลิกาไร้รังจะกลับรังหรือจะเอาไปบางกรวย
ด
ไปไป
เนอร์เลย
พ่อเอาสิ
ให้เสร็จแล้วเข้าไปเจิมได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พ่อเขาถ่ายรูป
ค่ะ
ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเสียนปู่ขอให้ลูกๆที่มาลอดเสียนปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันที
ครับแล้วเราก็มา ลอด เศียรปู่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ วันนี้วันดีดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเสียนปู่
เวียนลอดศาลปู่3รอบ เพื่อขอโชคขอลาภขอพร
ขอให้ลูกๆที่มาลอดเสียนปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันที
สาธุสาธุสาธุ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อ๋อนี่เขาเลยมาตามไปตัดได้ ไปตัดที่ไหนอ่ะ ตรงไหน
วันนี้วันดีดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเสียนปู่ขอให้ลูกๆที่มาลอดเสียนปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันท
ครับ จุดที่ 3ลอดเศียรีปู่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ของใครของนะใส่ได้
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ให้เจิมเสร็จแล้วเข้าไปเชิญจะจากของดิฉันมีแล้ว จ้ะ
นั่นไม่ได้
วันนี้วันดี
มา ไม่ต้อง
ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเสียนปู่
นั่งไม่ค่อยได้
ขอให้ลูกๆที่มาลอดเสียนปู่
เอาแกถือ
จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันที
เสร็จแล้วเข้าไปเจิมหน้ากันได้เลยค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเท
จ้ะวางได้เลยลูกวางที่โต๊ะนะจ๊ะโต๊ะว่างวางได้เลยของใครที่ยังไม่เจิมนะเข้าไปเจิมกับหลวงตาได้เลยนะคะสำหรับใครที่เจิมแล้วยังไม่เคยมาเข้าไปเที่ยวข้างในได้
ิญ วันนี้วันดี
ข้างในมีพระให้ไหว้ชมอีกนะจ๊ะหลายจุดนะแล้วก็มีชั้นสองอีกชั้นหนึ่งสวยๆเลยจ้ะ
ดีใจที่ ลูกๆทุกคนมาลอดเสียนปู่
ของใครยังไม่เจิมเข้าไปเจิมได้ค่ะ
ไหว้เศียรพ่อลอดเศียรพ่อปู่แล้วก็ไป
ปู่จงหายเคราะห์หายโศก
รับพรเจิม หน้า
เจิมหน้าทำได้เลยนะจ๊ะ
กับพระอาจารย์
ตามศรัทธาจ้ะ
เราไปตามศรัทธา
ถือต่อไป เข้ามาก่อนเองก่อน มาดิ
เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะตามศรัทธาจ้ะ หยอดปุ๊บเจิมปั๊บ
เลยจ้าใครเจิมหน้าเชิญเลยนะจ๊ะ สองแถวเลยนะคะใครจะเจิมหน้าเชิญเลยนะคะ
สองแถวไปไหนมึงบอกโยมเดี๋ยวใจเย็นเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไป
จากติด
วัดโรงเรียน
นะโมเม
เงินไหลมานะชาลิติ
เอาบัตรประชาชน
หายทุกข์หายโศกหายโรคสุขภาพแข็งแรงจับทุกโศกโรคภัยพุทโธโชคดีจ้ะ
ใช้บัตรป่ะ ใช้บัตรเหรอ
มา เสริมเองไว้ นั่นแหละแหมคนสวยคนสวยไม่ต้องอาย
นะโมมานะชาลิตินะโมมานะชาลิติเงินทองไหลมานะชาลิติ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสุขภาพแข็งแรงไปจากทุกโศกโรคภัยสัพพุทโธพุทโธโชคดีจ้า
มาพี่เละ ลูก
เหรียญเก่งเก่งนะคะ
มาอ๋อ
ข้างนอก
คนไหนว่าหนีตาเลยนู่น นี่เป็นแฝดปะเนี่ย เหรอ
นี่แฝดข้างหลังแฝด
คนไหนพี่คนไหนน้องเนี่ย อ๋อคนนี้พี่ คนนี้พี่ก็ เห็นเปียเลย
และบริเวณนี้เป็นที่ สะสมของเก่าโบราณ
ทำบุญร้อยจะให้พระเข้าไปออก ถ้าไม่ถึงไม่ต้องอาย แล้วแจกเรียบร้อยแล้วก็มาให้ที่นี่เพราะในหมายที่หลวงตามันวันที่2 พฤศจิกายน ไม่ใช่มาได้ ปีหนึ่งเป็นร้อยหนก็ได้ก็เป็นปีเป็นหนเดียว จ้าโอเคครับ พบน้ำมนต์ก่อน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวัชชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวัตุโต โชคดีโชคดีโชคดีจะขอให้รวยรวยรวยไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร อายุวัณโณสุขังพลังทำการงานสิ่งใดได้เงินได้ตังตลอดไป พุทธังสรณังคัจฉามินะชาลิติธัมมังสรณังคัจฉามินะชาลิติสังฆังสรณังคัจฉามิ นะชาลิติพระศรีวรีนะชาลิติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดด้วยอาคามิสุโล พุทธพุทธนมังพัทธัสสะพระตัสสะพุทธัสสะมินะชาลิติรวยรวยรวยจ้า เข้าไปข้างในแล้ว
ชื่อนามสกุลนี้
มีอะไร อ๋อไม่ฝากให้เลย
ไหว้พระด้านในเชิญนะคะ เชิญค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกให้
เอาไว้นี้ก็ได้ อะไรเยอะ ไหว้พระด้านหน้าก่อนเลยค่ะ วัดตรงนั้นแหละ
ไหว้พระอุปคุต
ด้านหน้าก่อนนะคะ
ไหว้เสด็จพ่อร5สาธุสาธุสาธุ
กราบไหว้ได้นะคะ
เมื่อลงนะเพื่อความเป็นมงคลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เชิญเดินไปด้านในกันก่อนนะจ๊ะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพทันใจ
ที่อยู่ด้านในพิพิธภัณฑ์เดินตรงไปก็จะเจอพระพุทธรูปองค์สีขาว พระบัวเข็มหรือพระอุปคุตให้สาธุชนได้กราบไหว้บูชาโดยการถวายพานพุ่ม เพื่อความเป็นสิริมงคลเสร็จแล้ว จะขอโชคขอลาภจากปู่พญานาค ก็เชิญกันได้เลย เสร็จแล้วเดินอ้อมไป
ข้างบนจะเป็นพระเศรษฐีนวโกฏ
นวโกฏหรือพระเก้าหน้า
ครับบริเวณนี้มีพระ เก่าๆหลายองค์ครับ ข้างบนจะเป็น ลักษณะเหมือนพระมอญซึ่งวัดนี้แต่ก่อน ชื่อวัดมอญ หรือที่เรียกกันว่าวัดปากอ่าวในคนโบราณที่เรียกวัดปากอ่าวแล้วคนมอญตอนนี้เรียกว่าวัดมอญเพราะอยู่ติดกับคลองมอญ ข้างบนจึง มีลักษณะเหมือนพระมอญ
เปิดดวง 99 บาทอยู่ด้านซ้ายค่ะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
วันศุกร์ค่ะ
อ้าวถือให้หน่อยดิ ถือใกล้ๆ
ออกไปแล้ว ร่วมทำบุญใส่บาตรพระร้อนกันนะคะ
โอเคแล้วนะ เจริญพร ไปมา ขายเข็นมา
ขอโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะ
วันอะไรครับคุณ วันจันทร์
อ๋อพ่อขึ้นไปชั้นบน
เออ
มีข้างบนแล้วเดี๋ยวเอ็มไปรอข้างนอก
ได้ได้
มันขึ้นไป
เขาให้ขึ้นบนได้ใช่ไหม
ได้มันมีขึ้นไป มันมี ถ้าขึ้นไปสังเกตฝั่งขวามันจะมีชั้นลอยให้อีก
ชั้นสองเป็นศาลาพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ ไหว้พระสารีริกธาตุ
เออมันต้องเอาบัตรประชาชนด้วยอ่ะ
ลงที่เขาต้องลงทะเบียนนี่ค่ะ เขาต้องลงทะเบียน
เชิญจ้า
ไปค่ะของพรด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ค่ะ
ครับ
เครื่องสำอางซื้อชุดไทย ไว้ขอพรขอโชคขอลาภแม่นางฟ้าได้นะคะ
ศาลาหลังนี้เป็นศาลาไม้เก่าโบราณ สาธุเจ้าแม่นางฟ้า มาครั้งนี้ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสางโศก สาธุสาธุนำโชคนำลาภกลับไปด้วยครับสาธุสาธุ
เลี้ยวซ้ายมือนะครับขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่ออู่ทองปิดทองประจำวันและปีระฆังนะครับ
ยืนบนโต๊ะแตะด้านบน ออกมาทางนี้เลยค่ะ สามรอบค่ะ
จุดนี้เป็นจุดบริเวณของพระธาตุและรอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่แล้วเดินเลยค่ะ นะคะเราพระธาตุเชิญนะคะ
เนี่ยไปเดินลอดตามเขาได้ปะ
มาทางนี้ได้เลยค่ะ
เดินตาม
ท่องคาถาตามแผ่นกระดาษสีขาวก่อนเลยค่ะสามรอบค่ะเดินเลยค่ะท่องแล้วแปลงไปเลยค่ะ
เอาจุดแรกนะครับเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ที่เสียงระฆังดังๆที่อู่แก้วนะครับ
แปลงไปเลยลูก
เสียงระฆังดังๆที่อู่แก้วนะครับ เดินตรง
สักการะองค์พระ
เชิญนะครับ
แต่แล้วเดินเลยค่ะสามรอบค่ะ
สารีริกธาตุ และรอยพระพุทธบาท หลวงพ่อสองพี่น้อง
ไปจุดแรกนะครับที่เทียนวิหารนะครับจุดแรก จุดที่สองก็กราบไหว้บูรพาจารย์จุดที่สามก็กราบไหว้พระเจ้าตากสินมหาราชจุดที่สี่ก็แลกเปลี่ยนพระบรมครูศรีนราชนะครับ